안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาส์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับ และสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวสุดปังเลยของ Pharita นะครับเรียกได้ว่าเป็นของขวัญวันเกิดที่แฟนๆเนี่ยพร้อมใจกันทำให้ Pharita นั่นเองนะครับกับการโหวต YouPick นั่นเอง จากที่ในตอนแรกนะครับได้มีการอัปเดตเอาไว้ว่า Pharita นั้นเนี่ยอยู่ในอันดับที่ ห้า นะครับล่าสุดที่เราทำคลิปไปก่อนหน้านี้ แต่ว่าจู่ๆแล้วเนี่ย Pharita ของเรานะครับโอ้โห เหมือนติดจรวดเลย กระโดดขึ้นมานะครับพุ่งจากอันดับที่ห้าเนี่ยเข้ามาอยู่ในอันดับที่หนึ่งแล้วในตอนนี้ไม่ได้ขยับมาแค่แบบหนึ่งอันดับสองอันดับนะครับแต่ว่ากระโดดขึ้นมาแบบไกลมากๆเลย และคะแนนเนี่ยก็โหดมากๆด้วยนะครับคะแนนของ Pharita ในตอนนี้เนี่ยประมาณ สิบ ล้านกว่าๆนะครับสิบล้านสองแสนสี่หมื่นสามพันกับอีก เก้าสิบห้า คะแนน ซึ่งถือว่ายอดเนี่ยโหดมากเลยนะครับในตอนนี้ก็คืออยู่ในอันดับที่หนึ่งแล้ว กระโดดขึ้นมาไม่สนใครทั้งนั้นนะครับแฟนๆเนี่ยคือทำเพื่อ Pharita จริงๆเลย เพื่อจะเป็นของขวัญนะครับมอบให้กับ Pharita นั่นเองเพราะว่า Pharita หรือว่าน้องแพรของเราเนี่ยใกล้จะถึงวันเกิดแล้วนะครับอีกเพียงแค่นิดเดียวเท่านั้นเองเตรียมตัวฉลองวันเกิดให้กับ Pharita กันได้เลยจะเป็นสาวแล้วนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งของขวัญที่แฟนๆเนี่ยมอบให้กับ Pharita คือการช่วยกันนะครับรวมพลังกันโหวต YouPick ให้อยู่ในอันดับที่หนึ่งกับคะแนนเนี่ยสิบล้านกว่าๆแล้ว และก็ยังโหวตได้ต่อเนื่องเลยในตอนนี้นะครับนอกจากนั้นเนี่ยแฟนๆก็ยังทำเซอร์ไพรส์ของขวัญวันเกิดให้กับ Pharita ด้วยทั้งขึ้นคลิปขึ้นรูปนะครับเป็นการฉลองโปรเจกต์วันเกิดนี้ที่ เอ็ม บี เค นั่นเองนะครับบ้านเราเนี่ยก็เล่นใหญ่ใช่เล่นเลย มีรูปมีคลิป Pharita เนี่ยน่ารักน่ารักอยู่ที่ เอ็ม บี เค Center นะครับใครที่ได้แวะไปแถวสยามแถว เอ็ม บี เค เนี่ยอย่าลืมไปรอดูกันด้วยนะครับที่จอ แอล อี ดี ยักษ์ใหญ่ตรงนั้นเลย Pharita จะยืนเด่นๆสวยๆรอทุกคนอยู่รอทุกคนไปเจอกันนะครับสำหรับมัมมี่ชาวไทย นอกจากนั้นเนี่ยที่เกาหลีเองก็มีเช่นเดียวกันนะครับมีทั้งรูปทั้งคลิปของ Pharita เนี่ยขึ้นสี่สกรีนเลยนะครับขึ้นสี่จอยักษ์ที่ K-Town for You Store นะครับแล้วก็ Coex Mall ใครที่ไปเที่ยวเกาหลีใต้ช่วงนี้เนี่ยก็อย่าลืมแวะไปดูกันด้วยนะครับไปถ่ายรูปถ่ายคลิปกันกับโปรเจกต์วันเกิดน่ารักน่ารักของ Pharita ที่แฟนๆเนี่ยร่วมมือการทำให้เพื่อเป็นการฉลองครั้งนี้นะครับถือได้ว่าเป็นวันเกิดที่ดีมากๆเลยเพราะว่าอีกนิดเดียวเนี่ย Pharita ก็จะได้เดบิวต์อย่างเป็นทางการแล้วด้วย ดังนั้นเรียกได้ว่าปีนี้จะเป็นปีที่สุดพิเศษสำหรับ Pharita หรือว่าน้องแพรของเราแน่นอนนะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวของ Pharita BABYMONSTER ที่เรานั้นมาอัปเดตให้ทุกคนได้ติดตามกัน แล้วก็เรียกได้ว่าเป็นการเตรียมตัวสำหรับ birthday ให้กับ Pharita กันไปก่อนนะครับเชื่อเลยว่าในวันเกิดของ Pharita เนี่ยจะต้องมีแต่เรื่องราวดีๆที่แฟนๆเนี่ยมาแชร์ร่วมกันเกี่ยวกับ Pharita BABYMONSTER แน่นอนนะครับใครจะอยากอวยพรล่วงหน้าเนี่ยก็มาคอมเมนต์กันได้เลยที่ใต้คลิป หรือว่าใครจะอยากร่วมพูดถึงน้องแพรนะครับก็คอมเมนต์มาได้เลยคลิปนี้เราก็แวะมาอัปเดตเรื่องราวเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมใครที่ยังอยากโหวตอยู่เนี่ยอย่าลืมไปโหวตกันที่ YouPick กันเยอะๆนะครับคลิปนี้ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับทุกคนเอาไว้กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับอันยอง